วัฒนทรัพย์ทำไมทองคำเมื่อคืนขึ้นนะครับแล้วแนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไปเบนบานันเก้พูดเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับ เมื่อคืนนี้เบนบานันเก้พูดแล้วทองคำดีดขึ้นเหรอครับ
คือหลักๆนายเบนก็คงจะพูดถึงปัญหา เรื่องกระทรวงการคลังที่จะมีการปรับเพดานหนี้ก่อนหน้านี้เขาก็เคยเกริ่นมาเรื่อง fiscal cliff พอจบ fiscal cliff แล้วเขาก็ต่อเรื่องปรับเพดานหนี้เขาเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยปัญหาไม่ว่าจะเป็น Fitch Rating ก็มีออกมาแถลงเกริ่นไว้ว่าถ้าไม่สามารถปรับ ปัญหาเพดานหนี้ได้เนี่ย ทางอเมริกาอาจจะโดน downgrade จาก Triple A ลงมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจอะค่ะอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผลักดันให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นแต่สังเกตได้ว่าก็ไปติดแนวต้านที่ 1685 พยายามเทสตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อเช้าก็ไม่ผ่านต้องดูวันนี้ค่ะว่าถ้าทองคำสามารถเบรก
อืม อ๋อ
1,685 ขึ้นไปได้นะยังมีแนวต้านอีก2จุดคือ 1,690 ตามไฟโบนัชชีหรือ 1,695 ซึ่งเป็นเส้น trend line ทั้ง2ตัวก็ถือว่าเป็นนัยยะสำคัญซึ่ง 1,695 เคย test 2ครั้งแล้วแล้วไม่ผ่านย่อลงมาก็ต้องดูค่ะถ้าไม่ผ่านก็คงจะกลับมารับที่แนวรับอีกครั้งหนึ่งแนวรับเราประเมินไว้วันนี้อยู่ที่
อืม
1,671 เป็นรับแรก 1,662 เป็นรับที่2ค่ะ
อืมนะครับเงินยูโรเมื่อคืนนี้อ่อนลงมาหน่อยนึงหรือเปล่าครับคุณมาวันครับ
ค่ะค่ายูโรอ่อนมาหน่อยเงินดอลลาร์ก็อ่อนมาหน่อยนึงแต่สังเกตว่าทองคำเนี่ย correlation ระหว่างทองคำกับยูโรเนี่ยไปกันไม่ได้เต็มร้อยแค่ 0.5 0.4 เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอยู่ที่บางช่วงกระแสอะไรแรงทองคำก็จะจับตาตามไปอะค่ะ
อืมนะครับแล้วก็
ค่ะ แต่บาทไทยเนี่ยมันเป็นตอนนี้บาทไทยที่จะเป็นปัญหาถึงทองคำจะขึ้นแต่ถ้าคนนักลงทุนที่ซื้อเป็นบาทไทยเนี่ยก็มันขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าบาทแข็งลงมาค่อนข้างเยอะ2วันที่ผ่านมาเนี่ยบาทแข็งลงมาเกือบ30สตางค์ซึ่งถือว่าเยอะมากเชื่อว่าน่าจะมีเงินไหลเข้ามาในประเทศค่อนข้างเยอะอะค่ะ
เยอะมาก ครับ อืมนะครับก็เรียกว่าตอนนี้ปัจจัยกลายเป็นไม่ต้องดูยูโรมากหันมาดูเงินบาทดีกว่านะฮะเพราะว่าเงินบาทที่แข็ง
ค่ะแล้วการแข็งของบาทเที่ยวนี้ไม่ได้แข็งมาจากทองคำด้วยเพราะว่าทองคำโดยช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็ยังเป็น
อืม
import อยู่แต่ก็บาทก็ยังแข็งอยู่เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นการไหลของเงินของตลาดทุนมากกว่าค่ะ
โอ้นะครับก็เรียกว่าตอนนี้เงินบาทที่แข็งเนี่ยก็ทำให้ ราคาทองคำที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยมันก็ถูกลงนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ แล้วคุณพวันดูแนวโน้มต่อไปทองคำน่าจะเป็นอย่างไรต่อครับขึ้นต่อทะลุ 1,700 เหรียญได้ไหมครับ
ก็ยังมองเป็น sideway อะค่ะเพราะว่ายังไม่เห็นว่าสัปดาห์นี้จะมีข่าวอะไรใหญ่กว่านี้นะคะนอกจากประเทศจีนซึ่งเป็นข่าวถัดไปแต่ตรงนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ข่าวประเทศจีนถ้ามีหรือทางซีกเอเชียถ้ามีก็เป็นการกระตุ้นระยะสั้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันให้มองตามปัจจัยทางเทคนิคอย่างที่บอกเมื่อกี้นี่คือแนวต้านที่190ต้านที่295ถ้าสามารถเบรกขึ้นไปได้ก็ 1,700 เชื่อว่าไปก็คงไม่ไกลอะค่ะน่าจะมีการย่ออีกครั้งนึง
นะครับก็ 1,700 เหรียญนี่ ก็ยังเป็นแนวต้านที่สำคัญนะฮะ
ใช่ค่ะ
พยายามจะทะลุหลายรอบหลายครั้งแล้วก็ไม่ทะลุสักทีนะฮะ
ค่ะมีการเทขายมาเรื่อยๆสังเกตอาทิตย์นี้ Spider SPDR ก็มีการเทขายมาเรื่อยๆถัดอาทิตย์ที่แล้วก็ประมาณ4ตันกว่าอาทิตย์นี้ก็มีทยอยขายกันมาบ้างนะคะ
โอ้ครับ แล้วก็นอกจากนั้นเราต้องดู ปัจจัยตัวอื่นจะมีประชุมมีแถลงข่าวแถลงการอะไรบ้างอีกไหมบ้างไหมครับ
ตอนช่วงนี้ข่าวใหญ่ก็จะมีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วค่ะหรือว่าวันพฤหัสจะมีอีกเรื่องนึงคือเรื่องผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ
โอ้นะฮะก็ต้องดูตัวนั้นต่อว่า
ค่ะ
แนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ใช่ค่ะ
Initial Jobless Claim สัปดาห์ที่แล้วพุ่งขึ้นมา 4,000 คนนะฮะ
ค่ะ
คนก็ ตกใจนิดหน่อยว่าเอ๊ะตัวเลขคนขอสวัสดิการว่างงานมันมากขึ้น แปลว่าคนว่างงานมากขึ้นหรือเปล่านะฮะ
ค่ะค่ะแต่ตัวเลขนี้จริงๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเลขที่เราเห็นหมดอันนี้เป็นเพียวๆเพราะโดยส่วนใหญ่เขาจะมีการเคลมรู้สึกจะได้3ครั้งแล้วหลังจาก3ครั้งต้องหยุดไปสักครึ่งปีหรือปีหนึ่งถึงจะกลับเข้ามาเคลมใหม่เพราะฉะนั้นตัวเลขคนว่างงานที่เราเห็นไอ้
นะฮะ
initial jobless claim เนี่ยมันน่าจะมีมากกว่านั้นนะคะ
โอ้นะฮะ
ค่ะ
ก็เรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐแล้วตอนนี้เป็นเดือนมกราคมผ่านมาครึ่งเดือนนะครับ ก็ อากาศหนาวเย็นมากในยุโรปและอเมริกา รวมทั้งปัญหาไข้หวัดในนิวยอร์กที่ระบาดหนักนี่มีเอฟเฟกต์ต่อราคาทองบ้างไหมครับ
ก็ไม่เห็นโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกระทบกับการกินอยู่หรือว่าอะไรเนี่ยกับชีวิตประจำวันของ นักลงทุนก็คงจะไม่มีผลเท่าไหร่อะค่ะขนาดตอนนั้นน้ำท่วมบ้านเรานักลงทุนก็ยังลงทุนกันอยู่โดยที่ถือว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำเพราะว่าธุรกิจปกติทำไม่ได้ก็ยังสามารถเทรดทองทำกำไรระยะสั้นได้ค่ะ
นะครับ ทีนี้คนที่เล่นทองนี่ต้องเล่น real time ใช่ไหมฮะเมื่อคืนถึงจะพอขายได้กำไรถ้าเล่นทองคำแท่งราคาทองคำแท่งมันไม่ขึ้นเพราะว่าโดนบาทหักออกไปเนี่ย
ใช่ค่ะแต่เมื่อคืนเนี่ยบาทยังไม่แข็งเท่าไหร่ตื่นเช้าเมื่อตอนกลางคืนบาทโดยส่วนใหญ่เป็น offshore นะคะมันไม่แข็งเท่านี้อะค่ะพอตื่น้เช้ามาแข็งลงมาค่อนข้างเยอะอะค่ะ
โอ ต้องมา ตลาดในประเทศนะฮะ domestic เนี่ยนะฮะแบงก์เปิดถึงจะมี
ค่ะ
เรียกว่าการซื้อเงินบาทที่รุนแรงขึ้นนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็คุณพวันมีข้อแนะนำอะไรอย่างอื่นกับท่านนักลงทุนอีกบ้างไหมครับ
ก็ยังแนะนำนักลงทุนว่าให้ เทรดเป็นในกรอบของแต่ละวันนะคะถ้าหลุดกรอบก็ปรับพอร์ตนิดนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเหวี่ยงของทองคำก็สังเกตได้ตั้งแต่มกราตั้งแต่เปิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็อยู่ในระดับ 1,620 จนถึง 1,695 เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่หลุดกรอบก็ยังคงลงทุนในกรอบไปก่อนแต่ถ้านักลงทุนที่จะลงทุนระยะยาวก็แนะนำว่ารอจนต่ำกว่า 1,650 ค่อยเริ่มทยอยสะสมเพื่อที่จะลงทุนระยะยาวแต่ถ้าหลุดขึ้นมาเหนือ 1,650 ก็แนะนำนักลงทุนให้ลงทุนระยะสั้นนะคะ
นะครับคุณบุรกิจมีอะไรไหมครับ
ค่ะ
ครับจะถามคุณพวันนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าประเทศจีนนะครับก็น่าที่จะมีกำลังซื้อทองคำเข้ามาบ้างหรือเปล่าครับเพราะว่ามันก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนเข้าไปแล้วครับ
ตรุษจีน
คือปริมาณการ import ของจีนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ย demand ค่อนข้างเยอะมากอันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้พรีเมียมของทองคำเนี่ยสูงขึ้นอย่างโดยปกติเนี่ยพรีเมียมของทองคำเนี่ยจะอยู่ระดับ สักเหรียญหนึ่งหรือว่าไม่กี่เซนแต่พอช่วงที่ demand จีนเข้ามาเยอะๆโดยส่วนใหญ่ก็ถูกปรับขึ้นมาเป็นเหรียญ50หรือ2เหรียญนะคะ ก็พรีเมียมที่นักลงทุนต้องลงทุนตอนนี้ก็จ่ายเงินเพิ่มขึ้นนิดนึงอะค่ะ
นะครับ โอ้นะครับก็แหมเมื่อคืนนี้หุ้น Apple นี่ถูกถล่มเทขาย <laughs> ลงไป หนักเลยนะฮะ Apple เขาบอกว่าหลังๆสู้ซัมซุงไม่ได้ ครับคุณพวันจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับให้นักลงทุนทองล่ะครับ
ค่ะก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมนะคะเวลาจะลงทุนในทองคำจำเป็นต้องศึกษาจำเป็นต้องติดตามข่าวอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ถ้า สามารถทำได้ทั้งสองอย่างก็เชื่อว่านักลงทุนสามารถทำกำไรได้โดยที่ ไปได้อย่างเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดไม่ใช่ว่าถ้าไม่ติดตามข่าวเลยอยู่ดีๆ spot มันวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วหายไปเลยเนี่ยจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเราก็ปรับพอร์ตอยู่ตลอดเวลาข่าวเมื่อวานนี้กับข่าววันนี้คือคนละข่าวเพราะฉะนั้นนักลงทุนอย่ายึดเอาว่าเมื่อวานนี้ได้ข่าวอันอย่างนี้แล้วทำไมวันนี้พฤติกรรมทองคำเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทองคำเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนปรับตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เอาละครับก็ชัดเจนครับขอบคุณคุณพวันมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสัดีค่ะ
คร บสวัสดีครับนะฮะเมื่อคืนนี้นะฮะคุณบุรกิจครับ
ครับ
หุ้น Apple นี่ถูกถล่มขายร่วง